แห่สงสัยค่ะทำไมร้านแลกเปลี่ยนเงินระดับโลกถึงไม่มีเงินกัมพูชาให้แลกค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมจากที่กระแสข่าวที่รุนแรงในช่วงที่ผ่านมานะคะ กระแสค่าเงินอ่อนค่าของลาวค่ะ ที่วิกฤตอย่างหนักลาวเนี่ยนะคะได้มีการผุดไอเดียสิ้นคิดกันเองเกิดขึ้นนะคะว่าจะไม่รับเงินตราต่างประเทศ และรับเพียงเงินกีบเท่านั้น เพื่ออยากที่จะยกระดับค่ะให้เงินกีบมีค่ามากยิ่งขึ้นแต่สุดท้ายนะคะก็ต้องยอมผ่อนลงเนื่องจากว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เมื่อชาวบ้านเนี่ยกำหนดเรทราคากันเองแลกเปลี่ยนกันเองตามใจฉัน แม้ว่าจะพยายามแก้ไขกันอย่างหนักแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่าเงินกีบก็ยังคงอ่อนค่าลงเรื่อยๆ จนสถาบันการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศหลายแห่งเนี่ยไม่รับแลกเงินกีบในขณะนี้ค่ะ แต่ประเด็นค่ะเรื่องการแลกเงินตราต่างประเทศเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับประเทศลาวนะคะ เพื่อนบ้านแสนรักหม่ำหมาของเราเองเนี่ยก็มีประเด็นนี้เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคือมีชาวพันทิปท่านหนึ่งคุณผู้ชมคาดว่าน่าจะกำลังเตรียมการค่ะมีการเดินทางไปที่กัมพูชา ไม่แน่ใจว่าไปท่องเที่ยวหรือไปทำธุรกิจอะไรนะคะ ได้เกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่าทำไมร้านแลกเปลี่ยนเงินระดับโลกเนี่ยถึงไม่มีเงินกัมพูชาให้แลกกันค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยเวลาไปกัมพูชาจะต้องใช้เงินอะไร โดยเขานะคะตั้งกระทู้ถามว่าร้านแลกเปลี่ยนเงินในไทยอย่างซูเปอร์ริชแล้วก็แฮปปี้ลิสเนี่ยไม่มีเงินกัมพูชาให้แลกเลยหรอครับ แล้วทำไมเขาไม่รับเงินกัมพูชามันไม่มีค่าหรอหรือว่าเพราะอะไร แบบนี้เนี่ยเราเอาเงินบาทไทยไปเลย หรือว่าไปแลกเป็น ยู เอส ดอลลาร์ถึงจะไม่ขาดทุนมาก และถ้าไปกัมพูชาเนี่ยแลกเงินกัมพูชาในสนามบินพนมเปญเลยดีไหมแนะนำหน่อยนะคะ แล้วก็ชาวเน็ตไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วคุณผู้ชมรีบเข้ามาแจงกันเต็มกระทู้เลยนะคะว่าทำไมทำยังไงต้องแลกเงินเรียวที่ไหนค่ะ โดยท่านแรกนะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ demand ในการแลกเนี่ยมีน้อย เขาเลยขี้เกียจจัดการละมั้งเตรียมไว้เนี่ยก็เปลืองที่เก็บทิ้งไว้นานมันก็จะเสื่อมค่าไปอีก แล้วเวลาตัวเขาเองเนี่ยนะคะ บริษัทเนี่ยส่งพนักงานไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็จะให้เงินดอลลาร์ติดกระเป๋าไป ไม่เคยสนับสนุนเงินท้องถิ่นเลย ไปหาแลกกันเอาเองใช้กันเอาเอง แต่ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ จ่ายตรงก็แลกได้ค่ะ ท่านที่สองนะคะเขาก็บอกว่าจ่าย ยู เอส ดอลลาร์ได้เลย ร้านค้าเนี่ยก็อยากรับเงิน ยู เอส มากกว่าอยู่แล้ว และเมื่อถามนะคะว่าใช้เงินบาทในกัมพูชาได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ค่ะ กัมพูชาใช้ ยู เอส เป็นหลักนะคะ ต่อมาท่านที่สามคุณผู้ชมบอกว่ากัมพูชาเนี่ยใช้ ยู เอส ดอลลาร์กับร้านค้าได้เลยนะคะ แต่ทอนเป็นเงินเรียวกัมพูชา และเงินบาทนะ ถ้าไปพนมเปญเขาไม่รับค่ะ แต่ไปแลกที่ธนาคารได้นะ เรทไม่ได้แย่ค่ะ ต่อมาท่านที่สี่คุณผู้ชมเขาบอกเลยนะว่าให้แลก ยู เอส แบงค์เล็กๆนะ อย่างเช่น หนึ่งห้าสิบ เนี่ย ไปที่นั่นเนี่ยเขาจะแจ้งราคาของเป็นเงินดอลลาร์ แล้วเวลาทอนจะทอนเป็นเงินเรียว ซึ่งจะแลกคืนยากเงินบาทเนี่ยไม่รับเลยค่ะ ต่อมาท่านที่ห้านะคะบอกว่าเงินเรียวเงินจัดเงินกีบเงินดงเนี่ยน่าจะผันผวนเยอะนะคะ เตรียมไว้แลกโอกาสขาดทุนมันสูงค่ะ ต่อมาท่านที่หกท่านสุดท้ายนะคุณผู้ชมบอกว่าจ่าย ยู เอส ได้เลย รับทั่วประเทศแน่นอนเงินบาทเนี่ยในพนมเปญเสียมเรียบพัตบอง หาร้านรับยากอยู่ ถ้าจะต้องไปแถวชายแดนซะมากกว่าค่ะ นี่นะคุณผู้ชมจากความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ยบ่งชี้เลยว่ารับแต่ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เงินบาทไม่รับเลย แล้วก็จะทอนเป็นเงินเรียวอีก เวลาเราไปเนี่ยต้องใช้ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยแลกคืนแล้วก็จะขาดทุนแล้วก็บางทีก็แลกไม่ได้อีกต่างหากค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมแบบนี้ก็เป็นความลำบากของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วล่ะค่ะ ที่จะเดินทางไปเที่ยวกัมพูชา หาแลกก็ยากแลกกลับก็ขาดทุน แถมยังใช้สกุลดอลลาร์เป็นหลักอีกต่างหาก แต่ถึงอย่างไรแล้วคุณผู้ชมบอกเลยว่าแลกเงินดอลลาร์เนี่ยก็คงดีกว่าอยู่แล้ว นักท่องเที่ยวเนี่ยคงไม่อยากจะถือสกุลเงินไร้ค่าที่ถ้าใช้ไม่หมดคงขาดทุนแน่ๆไว้ในกระเป๋าหรอกนะคะ แต่ถ้าอยากแลกจริงๆเนี่ยก็แนะนำไปแลกที่ธนาคารนะคะ ไปหาแลกเองจ่ายเองตามร้านค้าเนี่ยเดี๋ยวจะโดนกดเรทเอาไม่รู้ด้วยนะคะ